พระเจ้าบอกว่าความรักเนี่ยมันเป็นความทุกข์อย่างยิ่งในโลก ไม่มีใครในโลกนี้ถ้ามีรักแล้วไม่มีทุกข์ ไม่ใช่เฉพาะรักใครคนใดคนหนึ่งนะ รักกระเป๋า รักเสื้อผ้า รักพ่อแม่ รักบ้าน รักรถ รักเครื่องประดับ อย่างเงี้ยถ้าเรามีความรักในของพวกนี้เมื่อไหร่ใครมาแตะนี่ไม่ได้เลยนะ อย่างบางคนเนี่ยมีเมีย แล้วผัวเนี่ยไปทำอะไรบางอย่างกับลิปสติก ตลับแป้ง อะไรของมันแพงๆเนี่ย ถ้าไปทำปุ๊บเนี่ยมันด่าสาดเสียเทเสียเลยนะ มันด่าบ้านพังบ้านยับไปนะ เพราะอะไรมันรักของอันนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าเรามีความรักในสิ่งเหล่านี้ได้เพราะอะไร เพราะเราเข้าไปยึดมั่นในถือมั่นในสิ่งเนี้ยว่าเป็นของเรา อาจารย์ถามว่าสมมุติพวกเรามีแฟนกันทุกคนเลย มีกันครบหมดทุกคนเลยนะ แม้บางคนจะไม่สมควรการมีก็ตาม แต่มีสมมุติว่ามีเฉยๆเฉยๆสมมุติ แม้สภาพสารรูปมันจะไม่น่ามีอะนะ สมมุติว่ามีแล้วกัน มีเสร็จปุ๊บ เราเนี่ยเข้าไปยึดมั่นถือมั่น